บีน้ำทิพย์ยอมเปิดใจให้พระเอกรุ่นน้องโผล่ความสัมพันธ์อ๋อมอรรคพันธ์ต้องบอกเลยว่าแม้จะอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นเวลานาน แต่กลับไม่เคยมีการเปิดตัวกับสาวคนไหนสำหรับหนุ่มอ๋องอรรคพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคนในหรือนอกวงการ แต่กระนั้นเลย เจ้าตัวนั้นก็ยังถูกมองว่าเจ้าชู้ เพราะไม่คิดจะเปิดตัวกับสาวคนไหน และดูเหมือนว่าจะมีข่าวดี ขณะเดียวกันทางด้านนางเอกนักแสดงสาวบีน้ำทิพย์ก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปกอดคอกับหนุ่มอ๋อม ชนิดที่ว่าไม่สนิทกันจริงทำไม่ได้ และยังมีภาพอีกหลายๆมุม ว่าเจ้าตัวนั้นสนิทกันเบอร์ไหนทำเอาแฟนคลับเข้ามาจิ้นกันรัวๆว่ามีการเตรียมเปิดตัวอะไรกันหรือเปล่า โดยล่าสุดทางด้านหนุ่มอ๋อมก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้ว เพียงแค่บังเอิญไปเจอกันเท่านั้น คือรู้จักว่าเป็นพี่บีแต่ไม่ได้สนิทกัน ภาพที่ออกมาแนบชิด น่าจะเป็นเพราะมีหลายๆคนต้องนั่งเบียดกัน ซึ่งชาวเน็ตก็พากันเข้ามาแซวมากมายว่าต้องใช่แน่ๆ เอ๊ะยังไงคู่นี้